สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้แก่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศี กุมภ์นะคะ เป็นดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เช่นเดิมนะคะ การทำนายเป็นแบบภาพรวม หน้าไพ่นะคะ อาจจะตรงกับคุณ ตรงเพียงบางส่วน หรือว่าไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ให้รับไปแต่พลังงานที่ดีนะคะ แล้วก็ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ จะดีที่สุดค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวแบงค์ขอเริ่มต้นที่ energy ของคุณก่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ว่าตอนนี้ชาวกุมภ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Energy ของคุณนะคะ คุณมีพลังงานของ Three of Wands ค่ะ มีพลังงานของ Four of Swords ค่ะ มีพลังงานของ Seven of Cups นะคะ Knight of Wands ค่ะ และอีกใบหนึ่งนะคะ คุณมีพลังงานของ Four of Cups ค่ะ สำหรับ Energy ของคุณนะคะ ในตอนนี้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แบงค์มองว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงของการคล้ายๆกับการทำใจเนาะ พักฟื้นจากความสัมพันธ์นะคะ พยายามเหมือนกับอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตนเอง ตัวคุณกับเขาคนนั้นที่คุณดิวด้วยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการมีระยะห่างกันออกมานะคะ บางท่านอาจจะมีการพักเบรกความสัมพันธ์กันไปแล้วด้วย นอกจากนี้คุณในช่วงที่คุณทำใจอยู่คุณก็มี energy ของการรอคอย การรอคอยตรงนี้คุณอาจจะรอคอยเขาคนนั้นก็ได้นะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ อาจจะอยากให้กลับมาพูดคุยกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ รอคอยที่จะพบที่จะเจอ หรือการรอคอยนี้อาจจะเป็นรอคอยคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ที่จะเข้ามาเติมเต็มเนาะ ชีวิตคุณเติมเต็มในส่วนของความรักต่างๆนะคะ ให้คุณกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับปัญหาอุปสรรคนะคะ จากหน้าไพ่ที่เกิดขึ้นนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ที่มันอาจจะต้องมี เหตุที่ให้ต้องห่างกันไปนะ เอ่อ มันอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคในเรื่องของทางเลือกตัวเลือกเข้ามานะคะ เอ่อ ซึ่งตัวคุณเองคุณไม่อยากที่จะเป็น เป็นทางเลือกตัวเลือกให้กับใครนะคะ นอกจากทางเลือกตัวเลือกแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องของรักทางไกลนะคะเอ่ออยู่ห่างไกลกันคนละที่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับปัญหาทางเลือกตัวเลือกเนี่ย เอ่อ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันรู้สึกว่ามันทำให้คุณ คุณมีความรู้สึกว่าคุณรู้สึกโกรธเขาอยู่ด้วยนะคะ จากการที่คุณอาจจะได้ไป ไปรับรู้เนาะ ไป ไปเห็นนะคะ อะไรต่างๆเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกโกรธเขาอยู่นะคะ ในตอนนี้ แล้วก็ในตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า มี มีใครเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ มามอบความรักให้กับคุณนะคะ คุณก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ ไม่รับรักเนาะ ไม่เปิดโอกาสให้เขาคนนั้นคนใหม่ๆที่เข้ามาเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนตัวคุณยังค่อนข้างรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอยู่ในช่วงของการทำใจอ่ะ คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นไปได้ด้วยนะคะว่าเขาคนนั้นที่คุณรอคอยเนี่ย ถ้าเกิดว่าบางท่านเนาะมีการมางอนง้อแล้ว คุณก็อาจจะยังปิดใจอยู่นะคะ คุณอาจจะยังไม่รับการง้อเขาเท่าที่ควรค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดู energy ในฝั่งของเขาคนนั้นกันบ้างนะคะ คนที่คุณดิวด้วยค่ะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ มี energy ความรู้สึกนึกคิดนะคะ ที่โดดเด่นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เขานะคะ เขาคนนั้นมีพลังงานนะคะของ Strength ค่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น ชาวสิงห์นะคะ ลัคนาราศีสิงห์เป็นชาวลัคนาราศีธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมค่ะ มีพลังงานของ The Magician ค่ะ มีพลังงานของ Three of Pentacles นะคะ ก็คือชาวธาตุดินค่ะ พฤษภมังกรกันนะคะ แล้วก็มีพลังงานของชาวธาตุลมค่ะ Queen of Swords ธาตุลมคือมิถุนตุลกุมนะคะ นอกจากนี้นะคะ จะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุไฟได้นะคะเมษสิงห์ธนูนะคะสำหรับ energy ของเขานะคะ ในช่วงที่เขาอาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยหรือห่างกับคุณมานะคะ เขาก็มีความรู้สึกคิดถึงคุณค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกด้วยว่าตัวเขาอะก็พยายามเต็มที่แล้วนะ พยายามสู้เพื่อความรักความสัมพันธ์นี้แล้ว พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะคะ ในในสำหรับความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีในเรื่องของ เอ่อความแตกต่างได้นะคะ แต่เป็นความแตกต่างที่อาจจะมีลักษณะของการเข้ากัน เอ่อ ความแตกต่างนี้อาจจะเป็นในเรื่องของวัยก็ได้นะคะ ทัศนคติต่างๆนะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ พยายามที่จะควบคุม control อีกฝ่ายนะคะ ให้เป็นไปตามที่ใจตัวเองต้องการนะคะ สำหรับ energy ตอนนี้นะคะของเขาเนี่ย อืม มันเป็น energy ของเจ็ดดาบ มันแสดงถึง ในตอนนี้เขาอาจจะมีอะไรที่เขาปิดบังคุณไว้นะคะ ไม่ได้บอกอะไรกับคุณนะคะ เอ่อ การปิดบังตรงนี้อาจ ถ้าไม่ได้เป็นการทำอะไรลับหลังนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการปิดบังความรู้สึกก็ได้ค่ะ เพราะว่ามองจากหน้าไพ่อะ รู้สึกว่าตัวเขาอะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากที่จะ เขาคิดว่าเขาตัดคุณได้นะคะ เขาอยากจะตัดเนี่ย ตัดคุณออกไปนะคะ เอ่อ เขาคิดว่าเขาจะตัดใจได้แหละนะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งของเขาอะค่ะ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะพูดคุยนะคะ หรือว่าปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกที่เขา ซ่อนเอาไว้ก็ได้นะคะ ที่เขาไม่ได้เปิดเผยความจริงในใจออกมา แต่การแสดงออกของเขามันจะเป็นลักษณะว่าเออเขาสามารถตัดคุณได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น energy ในฝั่งของเขานะคะ เราก็ในฝั่งของคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มในภาพรวมกันนะคะสำหรับ สถานการณ์นะคะ ได้พลังงานหลักเลยนะคะ ได้พลังงานของ The Magician นะคะมันรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ของชาวกุมภ์ที่เป็นในเรื่องของมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ คุณสามารถคล้ายกับเอาอยู่อะทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของในชีวิตคุณเอง ในเรื่องของการงาน หรือว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าไพ่ที่ตามมาต่อจากนี้มันเป็นพลังงานของเก้าเหรียญนั่นเหมือนกับว่าคุณมีการเริ่มต้นใหม่ อย่างน้อยมันเป็นการเริ่มต้นของตัวคุณเอง ทั้งเก้าเหรียญแล้วก็ The Empress ขึ้นมาเลยนะคะ แบงค์มองว่าตัวคุณในตอนนี้คุณกลับมาโฟกัสนะคะที่ตัวเองมากๆนะคะ คุณมาสนใจในเรื่องของเอ่อความมั่นคงในด้านการงานการเงินของคุณ แล้วแบงค์มองว่าตอนนี้คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณมีความสุข มีความสุขแล้วอะจากเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์อะที่มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะคลุมเครือไม่ชัดเจนเนาะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นคงเท่าไหร่นะคะ ใน part อดีตที่ผ่านมา แล้วก็เหมือนกับตัวคุณอะก็พยายามที่แบบพยายามเต็มที่แล้วอะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณพยายามสู้พยายามอดทนเพื่อฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะ ไม่มั่นคงเท่าที่ควรนะคะ แบงค์มองว่าตัวคุณน่ะน่าจะมีอาจจะมีการเลือกเนาะที่จะ กลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วจริงๆแบงค์มองว่าตัวคุณน่ะมีพลังงานของ The Empress อะมันเป็น energy ที่ดีมากๆเลยนะคะ ใบตบท้ายของคุณน่ะคุณได้พลังงานของ The Sun ด้วย แล้วเหมือนกับว่ามันจะมีสิ่งดีๆนะคะ เกิดขึ้นกับคุณ มันเป็นเรื่องที่ดีที่จะเข้ามาหาคุณในทุกๆด้านเลยนะคะ สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเร็วๆนี้นะคะ ได้พลังงานของ สี่ สี่ถ้วย มันแสดงถึงว่าคุณอาจจะยังมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีคนเข้ามาคุณก็อาจจะยังค่อนข้างปิดใจนะคะ ปิดกั้น เพราะว่าเหมือนกับคุณยังค่อนข้างจะนึกถึงเนาะ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าอยู่นะคะ นอกจากนี้นะคะ แบงค์มองว่าในอนาคตเนี่ยจะมีคนเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณจริงๆ เพราะว่าไพ่นะพลังงานนะคะ หกถ้วยขึ้นมา หกถ้วยนะคะ แบงค์มองว่ามันจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆค่ะ ที่จะกลับเข้ามาหาคุณนะคะ คนเก่าๆตรงนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยดีลกันเนี่ยแหละ แล้วห่างกันไปก็ได้ หรือว่าคนเก่าๆตรงนี้อาจจะเป็นในลักษณะของคนใน คนในอดีตชาติก็ได้นะคะ ที่อาจจะแบบว่ามีความสัมพันธ์กันมานะคะ เข้ามาเข้ามาเอ่อเหมือนกับมาสานความสัมพันธ์กับคุณต้องมาพบมาเจอคุณในตอนนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของเพื่อนเก่า เพื่อนสมัยเด็กอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่อาจจะเข้ากลับมากลับมาเนาะกลับมาสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่สำหรับสถานการณ์นะคะในอนาคตเนี่ยแบงค์มองว่าถ้าเป็นในเรื่องของคนรักเก่าของคุณนะคะ เออมันอาจจะต้องห่างกันไปก่อนสัก สามถึงหก เดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าจะกลับมาคุยมาพูดคุยหรือมาปรับความเข้าใจกันใหม่นะมันอาจจะต้องมีการห่างกันไปสักพักก่อนนะคะสำหรับความหวังของคุณนะคะในเรื่องของความรักแบงค์มองว่าตัวคุณหวังว่าคุณอยากจะได้พบเจอกับคนที่เขาดูแล take care เอาใจใส่คุณเนาะเป็นห่วงเป็นใยคุณเหมือนกับมีความอบอุ่นใจให้กับคุณนะคุณรู้สึกเหมือนกับคุณรู้สึกอบอุ่นคุณรู้สึกปลอดภัยนะคะกับความรักความสัมพันธ์นี้แล้วก็สำหรับไพ่บทสรุปและแนวโน้มนะคะคุณได้พลังงานของ The Sun นะคะอย่างที่แบงค์บอกไปก็คือว่าแบงค์มองว่ามันจะมีสิ่งดีๆอ่ะเกิดขึ้นกับคุณชีวิตคุณมันจะดีขึ้นมากๆนะคะในหลายๆด้านทั้งในเรื่องของการงานเนาะการเงินด้วยนะคะเนี่ยรวมทั้งในเรื่องของความรักด้วยอาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะคน คนเก่าๆที่จะกลับมานะคะคุณอาจจะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่นะคะที่มันทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมีความสดใสอีกครั้งหนึ่งคนคนนี้ที่เข้ามาอาจจะเป็นชาววันอาทิตย์นะคะชาววันอาทิตย์นี้อาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะอาจจะมีวัยที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันค่ะ ต่อไปนะคะเรามา ดู ความจริงในใจนะคะที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาคนนั้นนะคะคนที่คุณดิวด้วยเนาะนะคะว่าถ้าเขาบอกความจริงในใจกับคุณได้นะคะเขาอยากจะบอกความจริงอะไรคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาต้องการจะ ชดใช้ให้กับคุณค่ะอาจจะมาชดใช้กับสิ่งที่เขาไม่เคยทำให้คุณเนาะอาจจะเป็นคุณทำให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวนะคะเขาอยากจะชดใช้ให้กับสิ่งต่างๆที่มันผ่านมาแล้วเขาก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เขากำลังเหมือนกับ healing ตัวเองอยู่กำลังฟื้นฟูจิตใจตัวเองอยู่นะคะแล้วเขาก็อยากจะบอกอีกว่าเขานะคะไม่ต้องการที่จะรู้หรอกนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการตัดพ้อนะคะในเรื่องของความรู้สึกว่าในช่วงห่างกันอาจจะยังไม่อยากจะรับรู้อะไรคุณเนาะเหมือนพยายามคิดว่าตัดตัดคุณได้นะคะแต่จริงๆแล้วเขายังยังนึกถึงคุณอยู่นะคะแล้วเขาก็อยากจะบอกอีกว่าพวกเรานะคะไม่ได้แชร์ the same value หมายถึงว่าแบงค์มองว่าอาจจะเป็นในลักษณะของ คุณกับเขาอาจจะให้คุณค่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เท่ากัน ถ้าให้ยกตัวอย่างอาจจะเป็นลักษณะว่า อาจจะเป็นเรื่องความเชื่อใจ อีกคนจะให้ความสำคัญมากๆในเรื่องของการเชื่อใจ แต่อีกฝ่ายอาจจะไม่ได้เห็นแบบนั้น หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ same value ลักษณะของ commitment ก็ได้ค่ะ อีกฝ่ายเนี่ยอาจจะต้องการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในลักษณะที่มั่นหมายแต่งงาน แต่ว่าอีกด้านนึงเขาอาจจะไม่ได้มีมุมมองแบบนั้น เขาอาจจะเป็น เขาอาจจะยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นก็ได้ อาจจะเป็นลักษณะของการคบไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายของคำว่าเออเราเนี่ยไม่ได้แชร์ ไม่ได้ให้ความคุณค่าในเรื่องของความรักที่มันเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ เขาอยากจะบอกด้วยนะคะว่าอืมตอนนี้นะคะเขาอาจจะเหมือนกับความมั่นคงทางการเงินเขาอะค่ะมันมันไม่ได้มั่นคงมันไม่ไม่ stable เท่าเดิมแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาให้ไพ่ Oracle นะคะไพ่ Love Story นะคะ มา บอกนะคะ Love Story ของคุณชาวกุมในอนาคตกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ Patience ค่ะ ความอดทนนะคะ Chemistry ค่ะ เอ่อ Communication ค่ะ การสื่อสารนะคะ แล้วก็ Heartbreak นะคะ เหมือนใจที่มันหักนะอกที่มันหัก แล้วก็ rejection ค่ะ การปฏิเสธค่ะ อืม แบงค์มองว่า Love Story ของคุณในอนาคตนะคะ มันอาจจะ มันอาจจะมีการปฏิเสธ นะคะ การปฏิเสธก็คือจะมีคนนึงแหละนะคะ ที่เขาอยากที่จะ รู้สึกว่าอยากจะสานความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ คือเหมือนไฟมันดับไปแล้วนะคะ มันมอดไปแล้วนะคะ หันหลังให้แล้ว คืออาจจะไม่ได้อยากที่จะ เอ่อ ไม่อยากที่จะ มาจูนกันอีกครั้งหนึ่งนะ แบงค์มองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคนเก่าๆของคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะรู้ เพราะไฟมันมอดไปแล้วอ่ะ มันจุดไม่ขึ้นแล้วนะคะ คุณอาจจะปฏิเสธนะคะ เอ่อ คนเก่าๆที่คุณดิวด้วยนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอดทนมา มานานมากแล้วอะค่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ ซึ่งความอดทนคุณอาจจะ อืม มัน คุณอาจจะไม่อยากที่จะอดทนต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็เพราะว่าที่ผ่านมามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดอะเสียใจนะคะ หรือไม่อาจจะเป็นเพราะว่าการปฏิเสธครั้งนี้ ถ้าเกิดเขากลับมาแล้วคุณตัดสินใจที่ปฏิเสธเนาะ แม้ว่ามันจะทำให้ มันอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ แต่คุณอาจจะเลือกแบบนั้น เพราะคุณรู้สึกว่าเออคุณอยากจะก้าวต่อไปข้างหน้าแล้วล่ะนะคะ คุณไม่อยากที่จะต้องทนหรือว่าเจ็บปวดอะไรกับ เอ่อความรักนะครั้งเก่าหรือปัญหาเดิมๆอีกแล้วนะคะ ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะแบงค์มองว่า เอ่อในอนาคตเนี่ยแหละคุณนะน่าจะเจอกับ คนที่ ที่อาจจะมีเคมีที่ตรงกันกับคุณนะคะ เพราะแบงค์มองว่าในอนาคตน่ะ นอกจากคุณมีทั้งไพ่ The Empress ไพ่ The Sun ด้วยน่ะ คุณจะเหมือนกับมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ คุณจะดูน่าดึงดูด แล้วคุณก็จะดึงดูดคนที่ดีๆ คนที่มีเคมีเท่ากับคุณ เข้ากับคุณนะคะ มานะคะ แล้วก็เขาคนนั้นเนี่ยที่เข้ามาอาจจะมีในเรื่องของ มีการมาพูดคุยกับคุณนะคะ มีการมาติดต่อสื่อสารกับคุณก็ได้นะคะ เพื่อจะมาสานความสัมพันธ์ แต่ communicate เนี่ยแบงค์มองว่ามันคือมันขึ้นในตำแหน่งของความท้าทายหรืออุปสรรคเนาะ แบงค์มองว่าไพ่อาจจะอยากมาแนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือว่าคนเก่าๆนะคะ ที่จะเข้ามาลักษณะนี้เนาะ หรือว่าจะเป็นคนเก่าก็ได้นะ ที่จะพยายามมาเติมเคมีให้ตรงกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณอาจจะต้องคล้ายๆกับ ต้องมีความจริงใจต่อกันที่จะพูดความรู้สึกนะคะ เหมือนกับพูดความรู้สึกที่แท้จริงว่าคุณรู้สึกอย่างไรนะคะ หรือว่ากับคนใหม่ๆที่เข้ามาคุณจะต้องบอกว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบอะไรเงี้ย ให้ ให้คุณแสดงออกด้วยความแบบเป็นการเหมือนเปิดเผยความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเองอย่างซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจ เพราะว่าการที่เราบอกไปว่าเราคิดอะไรเราไม่ได้เก็บไว้อะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์อ่ะมันสามารถพัฒนาไปได้อย่างมั่นคงเนาะ มันจะได้ไม่ต้องมีเรื่องของการต้องมาอดทนนะคะ อดทนเพื่อเพื่อจะอยู่อะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ความรักมันคงอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่แนะนำมาค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เรามาให้ไพ่ Message of Love นะคะ มา สื่อสารนะคะ มาบอกมาแนะนำคุณค่ะ ขอคำแนะนำค่ะ Obstacle นะคะ อุปสรรคนะคะ อุ๊ย ขออภัยค่ะ แบงค์สับใหม่ก่อน แบงค์ขอเปิดให้ครบก่อนนะคะ Past Life Love นะคะ อืม จะมี เนี่ยความรักนะคะ ในอดีตชาติเนี่ย พลังงานของหกถ้วยนะคะ ขึ้นมา เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ เอ่อ คู่ของคุณน่ะนะคะ เนื้อคู่หรืออะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นความรักในอดีตนะ ในอดีตชาตินะคะ มัน มันจะมี connection หรือว่าแรงสัมพันธ์ หรือที่มันติดต่อกันแบบอย่าง อย่างเข้มข้นหรือรุนแรง คือหมายถึงว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นลักษณะที่เขาจะกลับมานะคะ แล้วก็ไพ่นะคะ ยังมาสื่อสารบอกอีกด้วยนะคะว่า เอ่อ มาแนะนำนะ แบงค์มองก็คือเป็นลักษณะว่าแผลเก่านะคะ แผลเก่าที่มันยังไม่ได้เยียวยานะคะ มันกำลังบล็อกเนาะ หมายถึงขัดขวางเนาะ การก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ ของคุณอยู่นะคะ ให้คุณเนาะ healing แผลเก่าๆก่อนนะคะ ให้คุณพยายามเหมือนกับเอ่อ เยียวยาจิตใจตัวเองนะคะ ให้เข้มแข็งขึ้นก่อน แล้วก็อย่า อย่าหวาดหวั่นนะคะ อย่าหวาดกลัวปัญหาอุปสรรคต่างๆ ใน ในเรื่องของความรักนะคะ มัน มันจะต้องผ่านพ้นไปได้ค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่มาสื่อสารบอกด้วยว่า คุณจะได้พบกับความรักครั้งใหม่นะคะ ซึ่งความรักครั้งใหม่เนี่ยอาจจะเป็น new love เลยนะคะ กับคนใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นการ recommitment ก็คือกับคนเดิมๆ คนเก่าของคุณ จะเป็นคนเก่าที่คุณพักเบรกความสัมพันธ์กันไปก็ได้นะคะ มันกำลังพัฒนาขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้อยู่ที่ตัวคุณแล้วค่ะว่าคุณจะเลือกนะคะ พัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ กับ กับใครเนาะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาให้ไพ่ Angel นะคะ มา เอ่อ ให้คำแนะนำนะคะ กับคุณชาวกุมภ์กันค่ะ ไพ่มาสื่อสารบอกว่าให้ healing family issue นะคะ ก็คือความรักความสัมพันธ์เนี้ย หรืออาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้เนาะ มันมีในเรื่องของอาจจะเป็นปมของครอบครัวในวัยเด็กนะคะ ที่เข้ามามีอิทธิพลนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ไพ่เนี่ยคล้ายๆกับ obstacle ก็คือให้ healing เนอะ เยียวยาบาดแผลเก่าๆก่อนนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปได้ดีนะคะ แล้วก็ไพ่ยังมาบอกอีกว่า เอ่อความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มีใครบางคนเนาะที่เหมือนกับว่าอาจจะใส่ใส่หน้ากากนะคะ เข้าหากันมากๆว่าอาจจะมีเรื่องของการปิดบังก็ได้ค่ะ ปิดบังแอบซ่อนความรู้สึกในใจก็ได้ เพราะฉะนั้นก็คือให้เปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองนะคะ ออกมาให้อีกฝ่ายได้รับรู้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ไพ่ยังมาบอกด้วยว่า เอ่อ เด็กนะคะ children เนาะ เอ่อ ความรักนี้นะคะ มันมีการได้รับอิทธิพลนะคะ จากในเรื่องของ เอ่อ มีเรื่องของเด็กๆ ถ้าเกิดเด็กๆอาจจะเป็นลักษณะว่าถ้าคุณกับเขานะ คนเดิมที่คุณดิวด้วยมีครอบครัวกันแล้วนะคะ สิ่งที่คุณอดทนมาทั้งหลายที่ผ่านมามันจะเป็นเพราะว่าคุณพยายามอดทนเพื่อเพื่อลูกของคุณนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณกับเขายังไม่ได้เป็นครอบครัวกันอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เหมือนกับแสดงความเป็นเด็กออกมานะคะ ซึ่งมันทำให้เอ่อเป็นปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ สุดท้ายนะคะ เรามาให้ไพ่ดอกไม้นะคะ ให้ข้อคิดกับคุณกันค่ะ ขอข้อคิดให้กับชาวกุมภ์ค่ะ ในเรื่องของความรักว่าตอนนี้ชาวกุมภ์ควรทำอย่างไรดีคะ ไพ่มาสื่อสารบอกว่าให้คุณนะคะ หยุดลังเลใจได้แล้วนะคะ แล้วก็จงเชื่อในเซนส์ของตัวเองค่ะ น่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อคุณอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของเรื่องราวความรักนะคะ ของชาวกุมภ์ค่ะ แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่อง ขอให้คุณนะคะมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ